ส้มตำสิครับส้มตำ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาตำบักม่วงตำบักม่วงให้เด็กน้อยกินพี่น้อง
ให้เด็กหน่อยกิน
มื้อนี้เป็นวันหยุดของเขาเนาะ <coughs> เด็กน้อย5 6 7คนสิตำบักม่วง4หน่วยสู่เขากิน สิใส่บักพริก100เม็ด
ฮะ
100เม็ดนะจ๊ะ100เม็ด
ไม่น้อยใส่หาเม็ดกับพ่อบ่
มาเบิ่งว่ามันสิกินกันได้บ่กินบ่ได้
กินได้คือเก่าไม่น้อย
ไล่ไปแล่นอ้อมทงนะจ๊ะ
โอ้
ออกไว้บักบด กินบ่ได้แท้บักบด ไปอยากแบบ เอาพริกกี่เม็ดดี บ่ใส่หลายดอกพี่น้องเดี๋ยวมันสิกินบ่ได้ พริกหาหน่วยกับพ่อ
ถ้าใส่100เม็ด
ใส่ซ้ำนี่มันกัด มันตายไปแล้วเด็กน้อยเด็กดา ชึบใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้แห้งคักใส่แม้นเบิดปุกโอ้ วันเปิดฝาลืม ใส่หลายๆมันจะแซ่บ โอเคล้นโคกอะยะแท้ๆ ไปพูด เอาเข้าไป ชึบ ชึบ เฮ้ย ไล่แตกรัดแล้วบัด ไล่แตกไล่แตก อุ้ย พ่อบ่เนาะปลาแดกใส่อีกบ่เนาะ วันนี้วันหยุดเด็กหน่อยหลายแน่ ยักเฮ็ดหยังสู่เขากินตำมะม่วงดีกว่า ตำมะม่วงกับขันไปเอายุทง ได้ตำมะม่วงซะพี่น้องเลย แซ่บบ่เนาะบาดนี้เนาะ ชิมสิ สิริพร
บ่พอติแม่น้อย
บัว มันไม่นัว สิริพรเยอะๆ บ่เผ็ดย้อนซ้ำ จิ๊บจิ๊บ เดี๋ยวสิพา กินแบบบักพริก50เม็ด ลองเบิ่ง
โอ้
เดี๋ยวบักบาดเศร้านมกันพี่น้อง
น้องยังบ่ทันได้เซานมเนาะแม่น้อย
บัว แซ่บแซ่บ โอเคพี่น้องโอเค กินเบิดนี่ขี้แตกขี้แตน ญาติของน้ำกันมาท่านแท้
เออ ขี้แตกเลยนะแม่น้อย
ขี้แตกขี้แตนเลย โอ้ยเปลี่ยน น้ำมัน เดี๋ยว ไปตำให้เด็กด่า บอกโบดจน ไส้หลาก็กินไม่ได้แท้พี่น้อง
มันเผ็ดติแม่น้อย
บ่เป็นลูกไส้หลาไส้คุณ
เออ
บดกินไม่ได้แท้ บดมันจะกินเผ็ดได้เนาะ
แต่ตอนนั้นน้องว่าน้องกินพริก100เม็ดได้
ไปหาเสียมา บอกบดก็บอกโอด พยายาจะกินอยู่พยายา บดกับโอดมันกินแบบนี้
น้ำมนต์กินเผ็ดก็บ่ได้เด้
กินเผ็ดไม่ได้ใบม่อนก็ได้
น้ำมนต์ลางเทื่อน้องก็กินเผ็ดได้เด้อ
สองครก มีเด็กอนุบาลอยู่ด้วย ของเด็กอนุบาลกับเด็กประถม ที่เฮ็ดไทยแตะประถมอนุบาลไม่ได้กินมันก็สิเกียด
เป็นไดแม่น้อย
แซ่บแล้วนะไผนี่ตำ
แม่น้อย
ถามได้ นี่อยู่บอกว่าแซ่บกูไม่ได้กินนี่จักเทียแล้วบ่แซ่บ แม่นบ่ บ่แซ่บก็ให้สู้ตอบว่าแซ่บถ้าสู้ว่าบ่แซ่บสู้บ่ได้กินอีกเด้
สวัสดีครับผมหัวหน้าแก๊ง
ได้งานโตป่ะค่ะ
ครับ ผมหัวหน้าแก๊งครับบทบาทเดมทง
อ้าว
ไม่หน่อยเฮ็ด
ไป เมนูยังค่ะมื้อนี้
เมนู
เมนูตำมะม่วง
ตำมะม่วง
ตำบักม่วง วันหยุดพี่น้องวันหยุดเด็กน้อยวันหยุดอยากกินตำบักม่วงแม่น้อยเลยจัดให้ซะ เอา
ของผู้ใหญ่เผ็ดกว่า
ว้ายของผู้ใหญ่พริก100 เม็ด ของเด็กไม่มีพริก ถาดหนึ่งพี่น้องกินเบิร์ดนี่ขี้แตกขี้แตนแท้
ขี้แตกขี้แตนแท้พี่น้อง
จวด เดี๋ยว ไปหยัง
ผู้ใดกินน้ำดิ
กินเลยกินเลยไม่ต้องมาลี่ล่า ได้กินน้ำก็กินทันตัวผู้ใดอยาก
โอ้ยตัวมันยังใส่ตะเกียบไปบัว
ใส่ยังก็สั่ง บาดกินน้ำมูได้อยู่บ่ลูก
ไอ้ป้อนเอาปะ
บาดบ่ ต้องกินบ่ได้ลูกกินซะ ว้ายเขาคือกินแต่แซ่บให้ลูกแม่ซิมน้ำเขากันนะ แซ่บที่สุด
พริกหน่วยเดียวเสือ
บ่อร่อยกว่าหน่วยอยู่เลย
แป้วซ่อนที่ไหนปากไอ้พิมพ์น่ะ ไปซ่อนไปซ่อนไป
ไปแล้วพี่น้อง เอื่อยซุ่มเอื่อย
บ่
ไปเอาซ่อน บ่เห็นบักโอดเล่นนะ
เลย
ดังยังเนี่ย
เดี๋ยวอย่ามา มาโอดอย่ามา
เออนั่งหันละนั่งหันละเดี๋ยวมึงแม่เห็นไหม
โอ้ยอย่าบังกล้องหลาย
เออเดี๋ยวแม่เฮ็ดให้ไหม
บ่เห็นว่าเดี๋ยวบ้ามัน
อยู่หันละบ่ต้องงับมา